เผยข้อมูล HMD GLOBAL เตรียมโรดแมปอัปเดต ANDROID 11 ให้กับสมาร์ทโฟน Nokia สี่ รุ่นก่อนสิ้นปีนี้ เผยข้อมูล HMD GLOBAL เตรียมโรดแมปอัปเดต ANDROID 11 ให้กับสมาร์ทโฟน Nokia สี่ รุ่นก่อนสิ้นปีนี้ ล่าสุดทาง HMD GLOBAL ได้ประกาศแผนอัปเดตระบบปฏิบัติการ ANDROID 11 สำหรับสมาร์ทโฟน Nokia ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสี่รุ่นที่ได้รับอัปเดตก่อนสิ้นปีนี้ครับ เริ่มต้นจากรุ่น Nokia แปดจุดสาม ห้าจี Nokia สองจุดสอง Nokia ห้าจุดสาม และ Nokia แปดจุดหนึ่ง ที่ได้อัปเดตก่อนสิ้นปีนี้ครับ ส่วนปีหน้าจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีครับ โดย Smartphone รุ่น Nokia หนึ่งจุดสาม Nokia สี่จุดสอง Nokia สองจุดสาม Nokia สองจุดสี่ และ Nokia สามจุดสี่ ครับ ส่วนในไตรมาสถัดมาครับ ก็จะเป็นคิวของ Smartphone รุ่น Nokia สามจุดสอง Nokia เจ็ดจุดสอง Nokia หกจุดสอง Nokia วัน Plus และปิดท้ายด้วย Nokia เก้า PureView ครับ